กุระเยอรมนี ไม่รู้ดอกอะไรเรียกมันซากุระไปก่อน งาม วันนี้พี่ไลเนอร์จะพาไปช้อปปิ้ง พี่ไลเนอร์บอกว่าเมียมีเสื้อผ้านิดเดียว จะพาไปช้อปปิ้ง ฮะสามีใจดีที่สุดในโลก เราก็กำลัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สามี show me your finger <laughs> เมียพูดดีก็ไม่ได้สามี ขับรถออกจากบ้านเช่าเมืองป่าดำกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนสามี
Villingen
Feeling it
und Schwenningen.
And Schwenningen ไปร้านโอลี่ช็อปที่จะเป็นร้านโปรดของคุณภรรยา เพราะว่าที่นี่เวลาไปดูเสื้อผ้า เสื้อผ้าเขาจะมีแต่ตัวใหญ่ๆค่อนข้างใหญ่
Von Dudjai.
แต่ร้านเนี้ยโอลี่เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าไซส์เล็กๆ คิดว่าคงก็ทำให้เด็กๆ <laughs> แต่เมียพี่ไลเนอร์เป็นเด็ก <laughs> เมียพี่ไลเนอร์เป็นเด็กต้องไปช็อปร้านนี้
แก่แล้วแต่ว่าตัวเล็ก
เออ
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่เด็กแก่แล้ว แต่เป็นผู้หญิงตัวเล็ก เออ ก็ใส่เสื้อผ้าเด็กไปก่อนเนาะโอเค สิงโตเมืองป่าดำนำเที่ยวอีกแล้วครับท่านวันนี้